ผมว่าผมจะขอเงินคืนว่าคุยกับคณะกรรมการบริษัทแล้วอะ ถ้าผมขอเงินคืนเพราะว่าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์และความเข้าใจรวมถึงมีนักการเมืองอยู่ด้านข้างหลังและวัตถุประสงค์ในการจดข้อสามสิบเก้า ไม่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าเงินที่เหลือจะให้กับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสมในการที่เราต้องโอนไปให้อะ ผมจะขอคืนถ้าผมขอคืนใครจะขอคืนด้วย
แล้วผมก็เอ๊ะเห็นคุณกันเขาจะไป เอาอะไรนะไปซื้อไอ้ตู้คอนเทนเนอร์มือสองไปกั้นตรงบ้านหนองจานตรงชายแดนไทยกัมพูชานะครับเป็นตัวอย่าง หกสิบตรงหกสิบตู้อะไรประมาณนี้ผมรู้ว่าตู้มือสองมันประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น บาทหรือไม่ก็ หมื่นห้าพัน บาทถ้าบางคนก็ให้ฟรีนะฮะ ผมก็เออศรัทธาเห็นว่าคุณกันเขาเปิดมูลนิธิก็เข้าใจว่าคุณกันเป็นประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ผมก็เลยตัดสินใจโอน ห้าพัน บาทนะครับมาทราบจากสื่อมวลชนมูลนิธิดังกล่าวเนี่ยประธานมูลนิธิไม่ใช่คุณกันจอมพลังนะครับแล้วก็กรรมการมูลนิธิก็ไม่ใช่นะครับ ผมก็รู้สึกไม่ดีนะฮะรู้สึกไม่ดีใจจริงเนี่ยอยากได้เงินคืนนะฮะ อ่าใจจริงอยากได้เงินคืนเพราะว่า เอาไปบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมโดยตรงดีกว่าซื้อข้าวปลาอาหารให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูมันมีลับลมคมใน แปลกๆอ่ะแปลกๆมันทำให้ความรู้สึกของคนที่ศรัทธาเนี่ยมัน มันหายไปด้วย